ของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ขอฟังจากคุณบุญเลิศเทวเสแล้วก็ผมจะได้ปรึกษาหารือกันครับขอพัก2 นาทีได้กลับมาครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083-705-1234 แล้วก็ 083-706-1234
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี VCD DVD CDR พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ CD Call Center โทร 02 455 7711 หรือคลิกมาที่ www.cdcallcenter.com
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร 02 803 6040 ถึง 4
ถ้าคุณต้องการให้วันหยุดวันพักผ่อนของคุณเป็นวันพิเศษ ถ้าคุณต้องการสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติ สดชื่นกับอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า สนุกสนานกับการล่องแก่งพายเรือคายักและอีกสารพัดกิจกรรมยามบ่าย ดื่มด่ำกับบรรยากาศโรแมนติกแสนประทับใจยามเย็น ทุกช่วงเวลาของคุณมีค่าสำหรับเราที่หลุบพยารีสอร์ท หลุบพยารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้านพักหลากสไตล์หลายขนาด ห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง หลุบพยารีสอร์ท พร้อมจะรองรับทุกความต้องการของคุณ หลุบพยารีสอร์ทกาญจนบุรี รีสอร์ทเพื่อการพักผ่อนของคุณ
กลับมาช่วงที่2ของรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น ผมวันนี้เรียนท่านผู้ชมอยู่กับคุณบุญเลิศเทวเสเป็นปราชญ์ชาวบ้านจากอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านท่านอยู่ที่ตำบลนาเชือกแล้วก็ท่านเป็น ประธานชมรมประชาธิปไตยแห่งชาติ ที่นาเชือกถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนในตำบลใดในอำเภอใดจังหวัดใดมีความประสงค์อยากจะมีชมรมประชาธิปไตยขึ้น อยากปรึกษาหารือกับคุณวเลิศเทวเส หรือเป็นเครือข่ายกันนะครับ ก็ช่วยกรุณาโทรไปที่ หมายเลขโทรศัพท์ ผม
087 867 5397
087 867 5397 087 867 5397 นะครับ หรือจะโทรมาที่รายการก็ได้ครับ 0837051234 ก็จะได้พูดจาปรึกษาหารือกัน องค์กรใดอยากไปตั้งเครือข่ายของประชาชนถ้าเป็นไปในแนวทางประชาธิปไตยเราไม่ได้ขัดข้องเราไม่ได้ถือว่าเป็นความขัดแย้งขอเชิญนะครับถ้าเป็นองค์กรของประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยเชิญท่านตั้งกันมาแล้วก็คุยปรึกษาหารือกันแต่ว่าต้องเป็นแนวทางประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่ใช่ประโยชน์ของกลุ่มใดบุคคลใด
ครับ ตั้งเพื่อให้เกิดประชาธิปไตยไม่ใช่ตั้งเพื่ออยากตั้งนะ
นี่
ครับ
คือสิ่งที่เรากลัวจะหลงทาง
ใช่ฮะ
ถ้ามีคนไปประชุมชาวบ้านบอกว่า มารวมพี่น้องประชาชนมาตั้งองค์กรประชาชนผมก็คิดว่าคนที่ไปพูดไปนำบางทีเนี่ยถ้าไม่เข้าใจประชาธิปไตยก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ครับ
ที่กาฬสินธุ์มีบ้างไหม
สรุปแล้วก็ไม่ได้ฮะไปพูดก็ไม่เกิดมีแต่ไม่เกิดพลังศรัทธาไม่เกิดแนวร่วม คือพูดแล้วมองไม่เห็น
เพราะว่า คนพูด ก็ไม่เข้าใจประชาธิปไตย
ครับเมื่อไม่เข้าใจพูดแล้วบทลงแล้วสุดท้ายจะได้อะไร จะมีประโยชน์อย่างไร ไม่มีคุณค่า ถ้าพูด ในสิ่งที่เป็นไปได้พูดแล้วคุณค่าจะตามมาคือประโยชน์มหาศาล ตรงนี้นะครับประชาธิปไตยมันคือแก้วสารพัดนึก อยากได้อะไรได้หมด ออกกฎหมายคงสภาพยังได้เลยปฏิวัติหมดสิทธิ์เลย
ผมแน่ใจว่า ถ้าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ครับ
ปัญหาในสามจังหวัดภาคใต้แก้ได้
ไม่มี
ปัญหาไทยกัมพูชาวันนี้
เงียบ
ไม่เกิด
ไม่เกิด
ปัญหาความยากจน
ไม่มี
ไม่มี ปัญหาการเจ็บป่วยปัญหาไม่มีเงินรักษาโรค
ไม่มีฮะ
ผมอยากให้คุณบุญเลิศมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพูดต่อจากที่เราพูดคุยกันเมื่อเบรกที่ผ่านมาว่า
ครับ
ตอนที่ เอาละเมื่อก่อนไม่พูดถึงเพราะประชาชนไม่เคยเห็นนโยบายของรัฐบาลอะไรที่เป็นรูปธรรมยกเว้นสมัย
ทักษิณ
ก่อนนู้นสมัยสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย จำได้ไหมพวกเราเป็นเด็กอยู่ตอนนั้น
ได้ฮะ
มีการสร้างทางจาก ถนนจาก
ขอนแก่น
สระบุรีไปถึงหนองคาย
ครับ
นี่คือถนนมิตรภาพ
ขอนแก่นนครพนม
ขอนแก่นนครพนม
ครับก็ใช่
ก็มีคนมาพบในตอนหลังว่านี่คือการสร้างถนน ลงทุนช่วยเหลือโดยอเมริกัน
ครับ
เพื่อสร้างถนนไปประชิดลาวไปประชิดเวียดนามไปประชิดต่างๆเพื่อที่จะต่อต้านอำนาจของจีนที่จะแผ่ลงมาถึงประเทศไทย
ครับ ครับ
มันก็มีอะไรอยู่เบื้องหลังพอสมควรแต่ว่าเอาละเรามีถนนหนทางเดินทาง ก็ไปได้ ก็คือนโยบายของรัฐบาลในอดีตสมัยโบราณเก่าแก่หน่อยหนึ่ง กลับมาสมัยยุคใกล้ๆปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รู้จักนโยบายของ พรรคไทยรักไทย
ครับ
ที่มีนายกชื่อดร.ทักษิณชินวัตร
ครับ
ก็จะมีเรื่องที่ชาวบ้านคุ้นเคยที่เรียกว่าประช
ประชานิยม
านิยม
ครับ
เช่น30 บาทรักษาทุกโรค
ครับ
คนที่ไม่เคยมีเงินคนเป็นโรคและแรงที่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นก็จ่ายแค่30 บาท
ครับ
ก็ได้แล้ว มีโครงการ SML ซึ่งคุณบุญเลิศก็เข้าใจดีว่านี่คือโครงการให้กับหมู่บ้าน เงิน 100,000 150,000มีสามระดับหมู่บ้านเล็ก
ครับ
ได้150,000ใช่ไหม หมู่ ผมไม่แน่ใจว่าแสน 150,000 200,000
ครับ
หรือ150,000 200,000 300,000นี่มันจะมีอัตราของมันอยู่
ครับ
นั่นก็คือตามความต้องการของประชาชนก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกปี
ครับ
อันนี้ก็คือ SML นอกจากนั้นมีกองทุนหมู่บ้าน
ครับ
นอกจากนั้นก็มีโครงการ ให้กับ ผู้กับประชาชน
ครับ
ในการที่ไปคิดเองทำเองส่วนหนึ่ง เอาละว่าโครงการประชานิยมของคุณทักษิณก็เป็นที่ติดใจของชาวบ้านทั้งที่เป็นเพียงส่วนน้อยนิด
ครับ
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยได้มาก่อน
1%
จึงติดใจ
ครับ
นโยบายของไทยรักไทยเป็นมาก
ครับ
พอเป็นอย่างนั้นไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ประชาชนติดใจอย่างเดียวรัฐบาลตามมาก็เห็นว่าต้องทำอย่างนี้ถึงจะได้เสียงจากประชาชน
ครับ
ก็เลยมาเริ่มนโยบาย
ประชาวิวัฒน์
ประชาวิวัฒน์อย่างที่ผมเรียนในตอนต้นรายการมาสักครู่เนี่ยแต่ก็ดูจะมีปัญหาในเรื่องการปฏิบัติ
ครับ ครับ
ผมก็ยกประเด็นมาว่าหลายเรื่องที่รัฐบาลได้ทำเนี่ย พยายามที่จะเอาใจชาวบ้าน
ครับ
ดูว่าจะเป็นการหาเสียงหรือเพื่อกลับมาปกครองประเทศต่อแต่ว่าการดำเนินการเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ค่อยถูกหลักเท่าไหร่
ครับ
ผมก็เลยอยากให้คุณเลิศมองว่า นโยบายไล่มาตั้งแต่ขายไข่เป็นกิโล ชั่งกิโลขายทั้งเรื่อง การเอางบกลางปีไปใช้รวมทั้งการ ที่ให้การช่วยเหลือเรื่องพลังงานรวมทั้งการที่จะเอาเงินกองทุนประกันสังคม มาช่วยเหลือคน ผู้ใช้ไฟผู้ใช้ บริการสาธารณะเนี่ย มาให้รถเมล์ฟรีรถไฟฟรีต่างๆเนี่ยมันดีไหมมันยังไง
คือ วัตถุประสงค์การใช้เหตุผลการใช้เป้าหมายการใช้นี่ ผมไม่อยากลงรายละเอียดลึกหรอก เพราะผม มองจากความรู้สึกชาวบ้านก่อน
ครับ
เขาพูดผมมองแล้วว่ามันพูด ความจริงไม่รู้เขาไปสรุปมาจากไหนนะ
ครับ
ขนาดเด็กป.4 นะ เลิกโรงเรียนมันพูดอะไรรู้ไหม
อ่า
นักกู้คืออภิสิทธิ์ คิดหาคือทักษิณ เนี่ย เห็นไหมครับ
พูดถ้าเด็กพูดอย่างนี้เนี่ยผมก็กลับมาได้คิดว่าเอ๊ะ
มันได้มาจากผู้ใหญ่หรือเปล่า
รัฐบาลมีแต่แนวทางในการที่จะใช้เงินไปเพื่อการนั้นการนี้เนี่ยผมก็ยังมองไม่เห็นว่าโครงการไหนที่เขาจะหาเงิน
ใช่ ครับ
มาจากไหนอย่างไรเนี่ยก็ยังไม่มีเอาละ
ครับ
ชัดเจนอยู่
ทักษิณคือนักคิด อภิสิทธิ์คือนักลอกแบบเห็นไหมนักเรียนท่องนะ มาได้มาจากไหนฮะนี่คือความต่างไงฮะ
คล้ายๆกับ ประชาวิวัฒน์นี่ลอกแบบมาจากประชานิยม
ครับ ใช่ฮะและอีก ประกันรายได้ ขายที่นา ประกันรายได้ขายฝากที่นาพลเมืองแก่รัฐบาล
คือยังไง
อย่างนี้ก็พูด
หมายความว่ายังไง
อันนี้คือการตกผลึกแนวคิดแล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ผมก็เลยไปคิดเอ๊ะเด็กมันพูดมาจากไหนจากความรู้สึกของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาคิดอย่างไรมันสะท้อนให้แนวคิดของสังคมให้เราเห็นแล้วผมก็ตามไปค้นดู เขาบอกว่าท่านทักษิณไม่ได้ใช้เงินนะ
อืม
จ่ายเงินตามความคิดของประชาชน ท่านคิดใช้คิดจ่ายคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง
อืม
เอาไปเครื่องมือ ท่านทักษิณใช้เงินเป็นเครื่องมือให้ประชาชนใช้เป็นเครื่องมือนะ แต่ปัจจุบันนี่ประชาวิวัฒน์นี่ คุณห้ามคิด ผมจะเอาไปให้เลย
อ๋อเหมือนกับโครงการชุมชนพอเพียงที่เคย
ถูกต้อง
ชุมชนพอเพียงเขาทำไง
ห้ามคิด
หมายเมื่อ SML คือประชาชนเอาโครงการถ้ามีเงิน200,000ไป ชาวบ้านก็จะประชุมกัน แล้วก็บอกว่า
คิดเองสร้างเองใช้เอง
เอ๊ะเราจะเอาไปทำโครงการบัว
ครับ
เอาไปทำโครงการเกษตร
ได้หมด แก้ปัญหาด้วยตนเอง
แต่ว่านั่นคือปัญหาคิดปัญหานั้นชาวบ้านคิดเอง
คิดเองสร้างเองทำเอง
เอาเงินให้200,000เอาให้พอใช้แค่นี้จบ
ครับ ครับอันนี้ดูหลักเขียนก่อน ส่งไปอำเภอไม่เข้ากลับไปแก้ใหม่
เขาต้องมาให้มาซื้อของหรือยังไงหรือว่ามาว่าตามที่นายอำเภอบอกหรือว่ายังไง
เอา เขาสร้างความจำเป็นให้กับประชาชน สร้างความจำเป็นพองบประมาณออกมาปั๊บมันจะมีนายหน้าแหละเที่ยวนี้
บอกให้ซื้อพัดลมนะใช่ไหมหรือยังไง
ก็ไม่ฮะ
เขาให้
เขา
ที่ผ่านมาเท่าที่คุณวรเจอที่
ครับ
ยังตลาดมีโครงการอะไรบ้าง
มีโครงการทำเครื่องอัดปุ๋ยทำสารพัดอย่างแต่ว่าอยู่ในโปรแกรมที่เขาสร้างไว้แล้ว
อ๋อจะมีกรอบของรัฐบาลว่ามีกี่โครงการถ้าจะเอาไปทำได้แค่นี้นะ1
ครับ
2 3 4 5
ไม่มีกรอบคืออยู่ในแนวคิดว่าจะเอาอะไร ถ้าไม่ถูกใจก็เอามาคิดมาทำใหม่ พอเงินออกไปปุ๊บมันจะมีนายหน้าเป็นกำนันก็ได้พูดง่ายๆเลยบอกงานนี้นายขอ ไปเช่าโรงแรมนอนเลย
อ๋อ
ผมผลิตเครื่องบดอาหารนี่ผมขายเครื่องหนึ่งประมาณ
นาย
70,000
นายคือใคร
นายสั่งผู้ใช้อำนาจแฝงคือนาย
นายคือฝ่ายราชการหรือฝ่ายผู้แทนราษฎรนะ
ฝ่ายราชการแล้วก็อ้าง ฝ่ายผู้มีอำนาจอยู่ที่โคราช
โอ้ที่โคราชด้วย
ครับ
อ๋ออ๋อ
พระนาท่านถูกต้องพระนาท่านสั่ง
มหาดไทย อ๋อมหาดไทย อ๋อพนักท่านที่ช่วยมหาดไทยอยู่ที่ดูแลงบประมาณของอปทของ
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ปุ๋ยต้องปุ๋ยทหารด้วย
อ๋อผมนึกออกแล้ว อ๋อที่เพิ่งออกจากผู้แทน
ถูกต้อง
แล้วก็ไปเลือกตั้งกลับมา
ครับ
เอานี่เพิ่งกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกนะ
โอ้ยคุณบุญจง
โอ
ครั้บ
อ๋อชัดเจน
ชัดเจนเลยไม่กลัวด้วยเรื่องจริง
อ๋อชัดเจน
นี่มันเป็นอย่างนั้น
ก็ทั้งนี้แปลว่าคุณบุญยงก็ต้องร่ำรวยมหาศาลนะตอนนี้ถ้าได้มาจริงๆเนี่ย พูดอย่างนี้คุณบุญยงจะบอกว่าเราหมิ่นประมาทไหม
ผมไม่ทราบว่าจะร่ำ ผมไม่รู้ว่าเขาจะร่ำรวยผมรู้แต่ว่าประชาชนยากจน ธุรกิจในท้องถิ่นยากจนตามเจตนารมณ์ของเงิน ข้อตามระเบียบของเงินชุมชนพอเพียง
อืม
เขาบอกว่าให้พิจารณา จัดซื้อจัดหาก็ตามให้พิจารณา ในท้องถิ่นก่อนเป็นหลักเพื่อให้เกิดรายได้แต่ตรงนี้ไม่ใช่
นี่ลำพังแต่กาฬสินธุ์ จังหวัดเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็งบประมาณพอสมควรแล้ว
ครับ
ถ้าทั่วประเทศมันจะขนาดไหน
ผมนี่โดนเบิกจ่ายจะขอผม 30% เนี่ย
30เลย
ใช่ฮะ40ก็มีผมขึ้นไปเลยผมบอกว่าเอาอย่างนี้ซะ ท่าน
อืม
พรุ่งนี้นี่ผมจะไปเอาลังเหล้าแม่โขงเป็นแผ่นแล้วแขวนคอผมติดหน้าศาลากลางผมจะนั่งอยู่นั่นล่ะผมบอกว่า ชุมชนพอเพียงเป็นพิษรังแกชีวิตคนพิการนี่ท่านรับไหวไหม
อืม
ถ้ารับไหวไม่ต้องเบิก ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้น ชะลออยู่นี่แหละให้ผมเดือดร้อนพรุ่งนี้ผมจะไปนั่ง ไม่ถึง10 นาที เช็คออกมาเลย ง่าย
อืม
ใช่ไหมฮะ
เงินแต่ละโครงการเท่าไหร่โดยประมาณเท่ากับ SML
250,000 300,000 500,000ก็มี
อ๋อก็ไม่ชัดเจนเหมือนกับSML
ครับ
อันนี้ยืดหยุ่น
ครับ ต้องมีการคอมเมนต์ด้วย
อืม
วันที่15จะออกนะ ใครจะเอาอะไรดูก่อนปุ๋ยก็คือปุ๋ย
อืม
เครื่องอัดก็คือเครื่องอัด
อืม เมื่อก่อนที่ได้ข่าวว่ามีเครื่อง พัดลมหรือมีเครื่องหยอด มีอะไรบ้างนะเมื่อก่อนที่เขา
สารพัดอย่างผมว่ามันปลีกย่อย
เป็นอุปกรณ์ทางอุตสาหกรรม
รายละเอียด ในการทำปฏิวัติรัฐประหารนี่ ในครั้งนี้นะรุนแรงมากไม่เคยมีประวัติศาสตร์ชาติไทยจะตามล่าตามล้างนักการเมืองร่วมกันอย่างนี้เลยไม่เคยเห็น
อืม
สักพักก็อภัยให้กันสักพักก็อยู่นะแม้แต่ประเทศพม่าก็อยู่ในประเทศพม่าได้นะ
อืม
องซานซูจีอยู่ได้นะไทยแลนด์อยู่ไม่ได้นะเร็วกว่าพม่าอีกด้วยซ้ำไป ผมก็มานั่งคิดเอ๊ะทำไมมันยืดเยื้อทำไมมันรุนแรงขนาดนี้เหตุผมก็เลยมาเข้าใจถึงบางอ้ออ๋อ
อืม
ทักษิณจะสร้างให้ประชาชนมีอำนาจที่แท้จริงตามระบอบประชาธิปไตยในอนาคตแน่นอน
ก็เลยกลัว
แน่นอน เพราะฉะนั้น เขาถึงสร้างกลไกที่ทำลายขึ้นไว้3ระบบ ฐานราก ฟันก่อนด้านการเมือง ไอ้รากหญ้ามันโง่ มันไม่รู้จัก ประชาธิปไตยเลือกตั้งเห็นแก่ได้เห็นแก่เงิน5 บาท10 บาทและนำไปสู่เป็นเงื่อนไข ไปสู่การปฏิวัติว่า ทุกคะแนนเสียงได้มา ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ชอบธรรม ปฏิวัติอ้างรากหญ้า เห็นไหมฮะ เห็นแล้วว่าทักษิณใช้เงินบริหารจัดการเงินเป็นระบบประชานิยมจะสร้างความไม่ดีไม่งามให้แก่พี่น้องประชาชน ก็แย่อีกเห็นไหม กระบวนการยุติธรรมจะไม่ต้องไปพูดทักษิณ พ่อรัฐมนตรีจำคุกหลายคนอันนี้เขาใช้ได้อยู่ เราก็ยอมรับเขาอยู่ใช่ไหมครับ ปฏิวัติเสร็จคิดว่าจะทำแหกข้อกนอกออกแนวไป ที่ไหนปฏิวัติเขามาเลียนแบบนี่คือธาตุแท้ของพรรคประชาธิปัตย์ผมจำได้แต่สมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ผมอยู่การเมืองมานานอาจารย์ผมรู้ คึกฤทธิ์เหมือนกัน
สมัยกิจสังคมเงินผัน
ครับ ลอกเงินผันมาเปลี่ยนเป็นกสช.เห็นไหมฮะ และกำหนด ทำลายป่าก็ ออกพระราชบัญญัติตัดไม้นส.3 เกิดที่นาสวมสิทธิ์ ซื้อไม้ที่นาของอาจารย์ดร.วิบูลย์10 ต้นตัดไม้ป่าสงวน 3,000 ต้นเห็นไหม อ้างนส.3 ใบเดียวป่าเตียนเลยสมัยนั้น จำได้ว่า พลโทเปรมติณสูลานนท์เป็นรองแม่ทัพภาคที่2ส่วนหน้าที่สกลนคร พังเลยเดือนเดียว ผมนี่แหละเป็นบ้าท้วงติงก่อนเพื่อนเป็นเด็กนะ ผมบอกนโยบายทำลายป่า ฟาดกันไปฟาดกันมาอัดกันไปกันมาอยู่ไม่ได้ก็ถอย แต่ผมก็ติดทองหลังพระเป็นเด็ก
ตั้งแต่สมัยดงมูลดงแม่เพจยัง
ถูกโอ้ยทั้งหมดชิบหายไปวอดหมด
โอ้ยต้นไม้ ลำสามคนโอบ
ครับ
ผมเป็นเด็กผมก็เดินผ่านไปโรงเรียนเมื่อก่อนผมเห็น
ปฏิวัติ ยึด สมัยคึกฤทธิ์ พอถล่มคึกฤทธิ์เรื่องเงินผัน มาเปลี่ยนเงินผันเป็นเงินกสช.สร้างงานในชนบท ถ้าผู้รับเหมายางตลาดต้องบัวลอยนะ ของอ้ว
อ๋อ
กรมราศีต้องคนนั้นของอ้ว เพราะฉะนั้นผู้รับเหมาอยู่ในสังกัดค่ายมวยค่ายเดียวกันทั้งสิ้นเลย นี่คือการแสวงหาผลประโยชน์
ทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
โอ้ยตายแล้ว
เหมือนกัน
พวกนั้น หมดแล้วเขาตามไปลอกคราบหมดแล้วไม่เหลือ
และระบบเดียวกันระบบคล้ายๆกันวิธีการเดียวกันยังอยู่
โอ้ทุกวันนี้นี่ของนี่แหละครับมันเก่านี่แหละ
อันเดิมเนี่ย
ปีศาจคืนชีพไง
เพราะฉะนั้นประชาธิปไตย ในลักษณะความต้องการที่แท้จริงของชาวบ้านก็ยังไม่เคยเกิด
ในเดี๋ยวนี้ประชาธิปไตยชาวบ้าน คิดไปไกลกว่านักการเมืองไง เขาพัฒนาไปข้างหน้าโดยท่านทักษิณนี่เขาเรียกว่าท่านทักษิณเป็นสัญลักษณ์ คิดแบบทักษิณแต่ว่าท่านทักษิณไปไวเกินกว่าแนวคิดของคนบางคนไปอีกมันก็เลยเกิดช่องว่างไง
คุณทักษิณพยายามเอาประโยชน์ไป ถ้าประชาธิปไตยมันคือของประชาชนคืออำนาจเนี่ยของประชาชน
ใช่
บริหารจัดการโดยประชาชน
ครับ
และให้ประโยชน์
ให้ประชาชนคิดเองสร้างเองทำเองไง
เพื่อประชาชน แต่ตรงนี้คุณทักษิณนี่อาจจะได้ข้อที่3คือเพื่อประชาชนเนี่ยได้
ได้ฮะ
แต่โครงสร้างได้ไหมโครงสร้างประชาธิปไตย
ไม่ได้ฮะไม่ได้แต่
ไม่ได้
ผมมองดูแนวคิดของท่าน ท่านไม่กล้าหักพาด้วยเขาเอาเป็นประชาธิปไตยเลยก็ได้
ก็คือให้กลมกลืนไปก่อน
ให้กลมกลืนจะ
คือให้ปรับเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันก่อน
ครับค่อยๆปรับค่อยๆถูกต้องเขารู้ทันไงอัดเลย
กำลังบอกว่าคุณทักษิณจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ผมถือว่าผม ในใจผมยังเสีย บุคคลชั้นนำประเทศที่จะนำพาประเทศไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบค่อยเป็นค่อยไปนี่สุดยอดท่านทักษิณนะ
สุดท้ายก็ เอาไม่ได้ก็ให้ติดคุกซะเลย กะจะเอาหมัดเอาอยู่หมัด
ครับ
หาเรื่องไม่ได้ก็ไปเอาเรื่องบัตรที่ไปรับรองให้ภรรยาทำนิติกรรมซื้อขายที่ดินสุดท้ายขายที่ดินโมฆะ
ทุกอย่าง
คุณหญิงพจมานได้เงินคืนนะ
ท่านทักษิณเจ็บน้อยนะไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้น
บวกดอกเบี้ยด้วย
แต่ประชาชนในประเทศเจ็บมากกว่าท่านทักษิณหลายเท่านะผมจะบอกให้
ตรงนี้สำคัญ
ยุทธศาสตร์ทางทหารโอเคท่านอภิสิทธิ์ท่านเผด็จการทั้งหลายท่านชนะแต่ยุทธศาสตร์ด้านการเมืองท่านแพ้
อันนี้เขามาเยียวยาให้เราไม่ใช่หรือประชาวิวัฒน์เนี่ย
โอ้โห
เยียวยาไหมเนี่ย
เป็นการดูถูกเขาใช่ไหมดูถูกเหยียดหยามความรู้สึกประชาชนอย่างรุนแรง
อ๋อไม่ แปลว่าไม่รับใช่
ครับ
ทำไมของคุณทักษิณรับได้ตอนนี้รับไม่ได้
คุณ เอาไม่ได้ คุณบอกว่าของเขาไม่ดีไง คุณบอกปากคุณก็บอกไม่ชอบประชานิยม
อ๋อเมื่อก่อนบอกว่าของคุณทักษิณไม่ดี
ไม่ดี
สุดท้ายพอคุณทักษิณไปแล้วเอาสิ่งที่คุณทักษิณมาทำ
เอาเขามาทำ นี่ครับเป็นการดูถูกแนวคิดประชาชนอย่างรุนแรง ลืมคิดไปว่าตัวเองปล้นเขามาไม่ใช่หรือ ฆ่าเขาทิ้งไม่ใช่หรือยิงเขาเล่นไม่ใช่หรือ
ปล้นเขามาฆ่าเขาทิ้ง
ยิงเขาเล่นไม่ใช่หรือ
ยิงเขาเล่น
นะครับณวันนี้นี่
ตายอ๋อที่ตาย89ศพ91ศพ
สิ่งที่ท่านควรจะทำนี่คือยุบกรมตำรวจทิ้งทั้งหมดเลยอย่าไปโทษไอ้โม่งถ้าจับไอ้โม่งไม่ได้นี่โง่ เพราะมีทหารล้อมอยู่มันเกิดไอ้โม่งได้ยังไง
ธรรมดา ถ้ารัฐบาลจับผู้ร้ายไม่ได้สักคนแบบนี้ธรรมดารัฐบาลก็ต้องลาออกนะ
ผูกคอตายกับลาออกสองด้านแค่นั้น
ในโลกเขาจะเป็นอย่างนั้นกันแต่ประเทศไทยไม่อยู่ได้ใช่ไหม้
ครับ โอ ย ผลประโยชน์อยู่เหนือเหตุผล
อ๋อ
ผมถึงบอกว่าไม่ใช่ความรู้สึกของชาวบ้านไม่ได้หรอกครับ ผมอยากจะเตือน
ชาวบ้านเริ่มเข้าใจแล้วสิถ้าอย่างนั้น
ครับผมอยากจะเตื
เริ่มรู้
อนท่านผู้มีอำนาจทุกวันนี้ มันไม่ยั่งยืนหรอกครับ ท่านคิดดีๆเนี่ยท่านกำลังฆ่าล้างโคตรตัวเอง
เอาไปว่าเขาจะอยู่ไม่ได้สิ อนาคต
ลูกหลานจะลาออกจากนามสกุลท่านหมดเหรอเขาอาย เพราะการศึกษาเป็นการเรียนรู้รู้ไปเร็วไปรู้ไปเร็วไปบรรพบุรุษเขาอ้าวกูนี่เกิดจากเทือกเขาเหล่ากอเผด็จการนี่หว่ามันจะอยู่ได้ยังไง
ตอนนี้ความตระหนักในโครงสร้างอำนาจแบบเผด็จการแบบ แบบแอบแฝงแบบซ่อนเร้นกันอยู่แบบไทยนี่
ครับ ครับ
ชาวบ้านมองออกหรือยังมองเห็นหรือยัง
ออก แต่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่ากิเลสมันหนาตามันมองไม่เห็นทางไง ไอ้พวกนี้มันหนาจริงๆไม่คิดว่าวันๆผมอยากให้เขียนตายกับอยู่ให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะอยู่ได้ขนาดไหนตายแน่มันต้องเขียนไว้ว่าเราจะทำอะไรเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้าง
อืม
สิ่งที่ท่านคิดมันไม่ใช่ประโยชน์มันไม่ใช่
อืม
ประโยชน์ที่จะทำให้ประชาชนคือสิ่งที่ประชาชนคิดเองแก้ปัญหาด้วยวิถีชีวิตเขาเองความจำเป็นของคนอย่าไปกำหนดให้เขามันไม่เท่ากันบางถิ่นก็ร้อนบางถิ่นก็หนาวอย่าซื้อผ้าห่มแจกยันเลยมันไม่ใช่หรอกครับอย่าซื้อกันหนาวแจกยันไป วิถีชีวิตเขาคุณภาพชีวิตเขาศักดิ์ศรีของความเป็นคนมันอยู่ที่ผ้าห่มผืนเดียวอย่างนั้นหรือครับ ตรงนี้คิด
ถ้า ผมจะสรุปเบื้องต้นง่ายๆตรงนี้ก็ คล้ายๆกับว่า ประชาวิวัฒน์ ประชานิยม ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ดี
ไม่ใช่ฮะ แต่หลักการนำเสนอนี่ ของคุณทักษิณเป็นหลักประชาธิปไตย
อืม
คิดเองสร้างเองทำเอง
อืม
ผมก็มีหน้าที่จ่ายเป็นตัวเลขไป ผมไม่ได้แตะต้องผมไม่ได้ประโยชน์จากเงินที่จ่ายให้คุณ คุณใช้คุณได้โอเคจบพอใจ แต่ปัจจุบันนี่ใช้ไป ผมถามชาวบ้านว่าดีไหมที่ได้โครงการดีดียังไงดีกว่าไม่ได้ กับทักษิณเนี่ยโอ้ยทักษิณถูกใจชื่นใจได้โอ้ยสุดยอดมีบทมีทิมมี โอ้มหาความพอใจใช่ไหมครับ
อืม
แต่ปัจจุบันก็ได้ไปงั้นดีกว่าไม่ได้ถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยให้โอกาสเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปทำอย่างใหม่ใช่ไหม อย่างนี้ ผมว่ามันไม่ใช่
การเปลี่ยนไปสู่ ประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย คนอาจจะมีปัญหาอยู่สองประการ ประการที่หนึ่งก็คือว่า คือชาวบ้านเขาสัมผัสวิธีการของธรรมชาติ
ครับ
ตรงนั้นจริงๆนี่คือประชาธิปไตย เรื่องการปรึกษาหารือกันเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติที่ฝรั่งมันก็มีคำเรียกว่า fraternity ก็คือภราดรภาพ
ครับ
อันนั้นคือ ปัจจัยหนึ่งหรือคุณสมบัติหนึ่งของประชาธิปไตยนะ
ครับ
อันที่สองคือโครงสร้างที่มีเมื่อมีการบริหารจัดการการปกครองเนี่ย ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยมันใช้ประชาธิปไตยทางตรงได้ก็หมายความว่าประชุมคนทั้งหมู่บ้าน
ครับ
จะมาครบไม่ครบก็ถือว่ามีการประชุมลูกบ้าน เอาว่ามาสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
เอาจะทำรั้ววัด จะสร้างศาลาจะทำเรื่องบ่อน้ำแก้ไขปัญหาเรื่อง อาชีพในหมู่บ้านถ้ามีการประชุมกันเมื่อไหร่นั่นคือวิธีการประชาธิปไตยนี่คือระดับหมู่บ้าน ในระดับประเทศก็เช่นเดียวกัน แต่บังเอิญมันไม่เกิดระดับประเทศซึ่งประโยชน์มันมหาศาลมากกว่า
ครับใช่
ภาษีอากรมันมาก ผมก็เลยว่าตรงนี้คือสิ่งที่ชาวบ้าน อาจจะยังไม่เข้าใจความจริงนี่ชาวบ้านเข้าใจประชาธิปไตยมากกว่าผู้ปกครองอีกนะ
ถูกวิถีชีวิตเขา
วิถีชีวิตเขา
ครับเขาปฏิบัติ เป็นแต่เข้าใจยังไม่ ยังไม่เข้าใจวิธีนี่คือประชาธิปไตยแค่นั้น
ชาวบ้านรู้วิถีโดยธรรมชาติแต่ไม่เข้าใจเชิงทฤษฎี
ครับ ถูกต้องครับ
ผมก็พูดในเชิงวิชาการ ที่ไปเรียนไปศึกษาไปรู้โลกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเรื่องสิทธิเนี่ย
นี่แหละอาจารย์
เรื่องสิทธิในชาวบ้านเขาไม่เคยตระหนักนะเพียงแต่เราต้องชี้ให้เขาเห็นว่าเอ้ยมันเป็นสิทธิของเรานะ
ชม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนับถือศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าออกจากบ้าน พวกนี้ถือเป็นสิทธิพื้นฐานของคน
การนำ
มันมีประมาณมีหลายประการที่เขาจำกัด
การสื่อหรืออธิบายวิถีชีวิตให้เขาเข้าใจนี่ ชมรมประชาธิปไตยนี่มันพูดแต่หลักความจริงไง ผมไม่ได้ขายเครดิตว่าผมเป็นนักวิชาการผมเป็นผู้ร่ำรวยเครดิตทางสังคมพูดอะไรใครก็เชื่อไม่ใช่นะ
ก็คือพูดแบบโดยเนื้อหาธรรมชาติ
ผมพูดเนื้อหาธรรมชาติว่านี่คือความจริงมันจะต้องเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเขาเชื่อนะ
คุณบุญเลิศพูดในเรื่องความพอดี
ครับ
ประชาธิปไตยคือความพอดีนะ
เรื่องธรรมชาตินะ
ไม่ใช่คุณไปเอาอำนาจเผด็จการมาครอบไว้เอากฎหมายมาครอบไว้ เพื่อประโยชน์ของคนเขียนกฎหมายผมว่านี่คือปัญหาเรื่องความยุติธรรมที่มันไม่เกิดวันนี้
ครับ
พอคนไม่พอใจเขาก็อยากเปลี่ยนพออยากเปลี่ยนนี่มันมากเข้ามากเข้าไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดงไม่ว่าสีอะไรก็มาอยู่บนถนนมาเย้าๆกันสุดท้ายฝ่ายที่กุมอำนาจอยู่ก็กลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ฆ่าทิ้งเสีย
ครับ ทีนี้
ผมว่านี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น
วิธีหรือหลักการเปลี่ยนนี่ ชมรมประชาธิปไตยต้องนำเสนอด้วยไม่ใช่ว่าพูดแล้ววิธีเปลี่ยนถ้าเขาถามมาเราติดตรงนี้เราก็แย่นะ
เนี่ยคือ
คุณจะเปลี่ยนยังไง
มองเห็นไหม เอาละ
อันนี้คือสาระสำคัญต้องพูด ถ้าไม่พูดไม่ได้
เอาสักหน่อย
วิธีอยากเปลี่ยนนี่ ทุกคนต้องมีหลักประชาธิปไตยในใจคือหนึ่ง รับฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้และยอมรับ ไหม
ฟังซึ่งกันและกัน
ฟังซึ่งกันและกันอันนี้คือหลักโดยทั่วไปเผด็จการจะฟังหรือไม่ฟังจะยอมรับหรือไม่ยอมรับสามข้อนี้ จะอยู่ในหลักการไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือเผด็จการ
ให้นิ่งฟังก่อน
ครับนิ่งฟังก่อน ง่ายๆถามประชาชนทำประชาวิจารณ์เลยว่าระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการชอบอะไร มติบอกว่าชอบประชาธิปไตย
นั่นกลายเป็นประชามติแหละ
ครับประชามติรับไหม คุณอภิสิทธิ์รับไหม ถ้ารับประชาธิปไตยก็โอเคประชาชอบประชาธิปไตย
เอาคราวที่แล้ว
อันที่สองว่า
ไม่เอาเรื่องนี้คราวที่แล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญ2550ก็ให้ทำประชามติทำไมมันผ่านออกมาอย่างนั้นนะ
อันนั้นมันเชิงบังคับ เชิงหลอกล่อไง
ตอนนั้นอยู่ในระหว่างกฎอัยการศึกระหว่างกฎหมายพิเศษ
ครับ รับไปก่อนรับไปก่อนเดี๋ยวแก้ทีหลัง
อ๋อบีบหน่อยใช้เทคนิค
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างอันนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่ธรรมชาตินะมันไม่ใช่คนละเรื่องกัน
ไม่เคยเห็นประชามติที่ประเทศไหนในโลกเขาทำ
ครับ เมื่อเห็นแล้วว่าชาวบ้านต้องการประชาธิปไตยคนส่วนใหญ่ต้องการประชาธิปไตยประชาธิปไตยแบบไหนกำหนดขึ้นมาอีก และเมื่อเขาชอบอย่างนี้ ลดบทบาทลงมาคุยปรึกษาหารือกันเอาประเทศเป็นเดิมพันเอารักชาติเป็นเดิมพันใช่ไหมฮะเป็นโจทย์ตั้งไว้เลย ถามคุณอภิสิทธิ์หรือถามพวกฝ่ายเผด็จการหรือไม่เผด็จการอะไรก็ตามคนต้องรักชาติไหม ถ้าตอบว่ารัก
อย่าล้ม
แก้ไขร่วมกันไหมถ้ารักชาติ ถ้าไม่ละไม่รักละ ปากบอกว่ารักแต่ไม่เนี่ยไม่รักเพราะนั้น ต้องยอมรับก่อนว่าเรามา ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยร่วมกันส่วนจะวิธีใดโครงสร้างแบบไหนนั้น ประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพ เป็นโจทย์เป็นต้นแห่งการกำหนดร่วมกัน อย่างนี้ผมว่าสำเร็จ
ผมก็หวังว่าจะมี
ไม่เสียเลือดเสียเนื้อด้วย
รัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อมากำกับดูแลเรื่องนี้เกิดขึ้น
ครับ
สิ่งที่ผมมองเห็นนี่มันมีหลายเรื่อง อย่างกรณีเรื่อง การดำเนินการวิธีปฏิบัติกฎหมาย มันมีหลายอย่างที่เป็นกฎของเผด็จการเป็นกฎของคณะคมช.คณะปฏิวัติคณะปฏิรูป
ครับ
คณะรัฐประหารที่ผ่านมาในอดีตคำสั่ง ประกาศเอามาเป็นกฎหมายหมดผมคิดว่าพวกนี้ต้องโละทิ้งให้หมด
ครับถูกต้องครับ
เอากลับมาใช้ใหม่อีกทีหนึ่งโดยการทำการ ให้ผ่านรัฐสภาของประชาชนให้ถูกต้องเสียแต่การที่กระทำอย่างนี้ได้มันต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาล
ครับ ถูกต้องฮะ
มาบริหารจัดการทีนี้เราจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่ผมอยาก
ก็นี่ผมนำเสนอไปนะต้องยอมรับก่อน
ครับ
อย่างไรอย่างไรมันก็ต้อง